แล้ววันนี้วงที่เราจะมาดูกันในวันนี้นะฮะได้ข่าวว่าโอ้โหแบบกระหน่ำ guest มาเยอะแยะมากมายเป็นโปรเจกต์ของพี่เองใช่ไหมฮะได้ข่าวว่าเป็นอย่างนั้น
ใช่ก็คือไอเดียของผม
ครับ
ก็คือเราอยากจะให้วันจันทร์มันเป็นวันที่พิเศษ
ฮะ
วันจันทร์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันโลนิดนึงแต่ที่นี่วันจันทร์จะเป็นวันที่แบบสนุกสนาน
ฮะ คนเต็ม
เพราะว่าวันจันทร์ถือว่าเป็นวันแจม
วันจันทร์วันก็เลยชื่อวงว่าจันแจมนะฮะวงที่มันเอาไม่ใช่แล้วเหรอพี่
<laughs> ไม่ใช่ครับ ชื่อ จริงๆแล้วจริงๆชื่อไทยก็คือแจ่มจันทร์โปรเจกต์
แจมจันโปรเจกต์
ก็มากับคำว่าแจมจันทร์
อ๋อแจมจันอ๋อชื่อวงแจมจันโปรเจกต์นะฮะ
ครับ
วันนี้พวกเราวงแจ่มจันทร์นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ แล้วก็วง blackhead วันนี้ก็มีคุณเอก blackhead มาด้วยนะครับ วันนี้หลายคนด้วยนะครับ เดี๋ยวเพลงแรกเนี่ยเดี๋ยวให้คุณครูบิ๊กร้องสักเพลงนะครับเพลงนี้ ซึ้งๆสักเพลงครับสวัสดีครับ
I got a picture of a photograph of a wedding in a shell. It's just a burning ancient memory. I never kiss and tell. So take it out and
ครับก็หัวหน้าวงก็คือ เต็นสมาย
คุณเต้นสมายบัฟฟาโล
ใช่แล้วครับสมายบัฟฟาโลเต็นธีรพักษ์นั่นเองเต็นนับหนึ่ง
เต้นธีรพัฒน์ เต้นนับหนึ่งฮะก็วงนี้จะมีตัวยืนอยู่ที่เป็นนักดนตรีก็คือมีอยู่4คนมือกลองได้ข่าวว่าเป็นโอ้โหนักร้องดังทีเดียว
นะฮะ ครับมือกลองก็จะเป็น1 ETC นะครับ
ครับ
แล้วก็แต่ก็มีสลับเพราะว่าคุณหนึ่งบางทีก็มีคอนเสิร์ตนะฮะ
สลับด้วย อ๋อฮะ
ก็จะมีบางทีก็จะเป็นเคนคุณเคนซิลนะครับ
เคนซิล
ซึ่งเราจะเห็นเขาในมาดที่
rock
เคยเห็นเขาในมาดที่เป็น rock แต่ว่าเราจะเห็นเขาในมาดที่เล่นเพลงแนวแบบนี้นะครับ
ใช่ ฮะ
ก็แล้วก็มี น้องคนหนึ่งชื่อหลิวนะครับอันนี้ก็เป็นมือกลองให้บีพีรพัฒน์ปามี่แล้วก็ล่าสุดก็
อ๋อ ปามี่ ฮะ
ป๊อตมอเดิร์นด็อก
ปอมลินด็อกฮะก็เป็นโปรทั้งนั้นเลยนะฮะมืออาชีพ
ครับแล้ว ครับส่วนมือคีย์บอร์ดก็จะมีอยู่ 3 คนสลับหมุนเวียนกันไป
อืม ฮะ
ก็จะมี คุณแน่นนะครับคุณแน่นสลาวุธเลิศปัญญานุชซึ่งก็เป็น
อ่าฮะ ครับ
composer conductor ชื่อดังนะครับของวงการนะครับ
ฮะ ฮะ
หลายหลายละวงอย่าง
ฮะ
แพรวคูณ3หรืออะไรนะครับก็เล่นได้ด้วย
อ๋อน้องแพรว
เป็นผู้กลางคอย
นะครับ
แล้วก็มีมือเบส
ครับ
จากวง
มือเบส
Area 51ซึ่งเคยประกวดอะไรสักอย่าง
ครับก็บิ๊กครับชื่อบิ๊ก
อ่าบิ๊ก
บิ๊กนี่ก็เล่น เล่นให้ปามี่มาก่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เล่นให้ว่านธนกฤษ
อ๋อครับ ฮะ
แล้วก็ เขาเนี่ยเก่งมากคือเขา อยากจะเล่นเพลงที่ไม่ซ้ำคือที่เขาเล่นกันทุกวันเนี่ย
อ่า ฮะ
เล่นในผับใน bar เล่นเพลงไทยอะไรเขาอยากจะเล่นเพลงฝรั่งแนวแบบ
อืม
ฟังก์แบบแนว soul อะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ อืม
ก็ แล้วก็บางทีก็มีคุณป๊อกซิล
ฮะ บ็อกซิล
ก็มาเล่นเบส
rock อีกแล้ว ฮะ
ขอเชิญหัวหน้าพี่จุ๊บพี่นันด้วยครับวันนี้ตีกลองสุดยอดมาก
ขอบคุณมาก
เดี๋ยววันนี้ไหนๆโตขึ้นมาเล่นแล้วโตต้องร้องสักหนึ่งเพลงได้ไหมครับ
วันนี้ผมขอเล่นเพลงนี้เพลงหนึ่ง ชื่อเพลงว่า Ain't No Sunshine Ain't no sunshine when she's gone. She's always gone too long. But anytime she goes away, only darkness when she's gone. It's not warm when she stays.
Guest ก็แล้วแต่วันไหนใครจะมาก็ว่างั้น
นอกนั้น ถ้าเป็กผลิตก็มาเที่ยวบ่อย
พี่ปู blackhead เดี๋ยวก็มานะฮะรู้สึกว่า
พี่ปูนี่ก็มาแจ
มาบ่อย
มบ่อยครับ
บ่อยมีเอก blackhead ก็มาบ่อยนะที่นี่
ใช่เคยเล่นเพลง rock กับแนว acid jazz มาแล้ว
<laughs> ครับ
ทำให้งงไปสักพักหนึ่ง
งงไปสักพักคือทำให้คนดูงงผมก็งงฮะ นะก็วงนี้ก็คือเป็นวงที่น่าสนใจทีเดียว แล้วก็ เป็นอะไรที่แปลกใหม่นะฮะรับรองได้ว่าในประเทศไทยเนี่ยยังไม่เคยมีใครแจมกันเยอะขนาดนี้ในแต่ละคืนนะฮะที่นี่เป็นที่แรกและวงแรกที่โอ้โหมี guest เยอะแล้วก็นักดนตรีหมุนเวียนเยอะขนาดนี้ในวงเดียว หลังจากที่เราเจอ guest มาเยอะแยะมากมายแล้วนะฮะ เพื่อความมันสะใจ คิวต่อไปถึงคิวผมบ้างละ ขอแจมบ้างดีกว่า